อันนี้ทางด่วนเด้อค่ะเด้อนี่สิให้เบิ่งทางด่วน เดือนสิข้ามทางม้าลายแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าแล่นไหล ข้ามทางม้าลาย มีทางด่วนเด้อค่ะเด้อไปเดินข้ามทางม้าลายเราแล่นไวๆกัน ย่าน โอ้ยขอบคุณค่ะ รถเพิ่นก็ดีแต่เพิ่นจอดให้เฮาข้ามทางม้าลายเนาะ เดี๋ยวจะเผารถมาก่อน อันนี้ป้อมตำรวจเด้อค่ะเด้อทางไปหมู่บ้านพิบูลวัฒนา เสียงรถแน่เสียงดังเด้อค่ะเด้อรถ มันแล่น ต้น แม่น ต้นอันนั้นต้นนี้ต้นนั้นดอกทองอุไรต้นนี้ ไป ขึ้นสะพานลอย มา ขึ้นสะพานลอยเด้อค่ะเด้อบัดนี้ สิข้ามทาง ไป หมู่บ้านพิบูลวัฒนาแล้ว ไปเดินมาเก็บบรรยากาศ ให้เบิ่งนี่ล่ะพระรามหก นี่หมู่บ้านพิบูลวัฒนา ขึ้นสะพานลอยแล้วไปเดินสิไทยลงมาให้เบิ่งอีก เออ โอ้ยไง อันนั้นทางด่วนเด้อค่ะเด้อ อันนี้ป้อมตำรวจ คันเข้าหมู่บ้านพิบูลนี่ก็ข้ามสะพานคลองไป อันนี้ถนน พระรามหกเด้อค่ะเด้อ นี่ป้อมตำรวจทางเข้าหมู่บ้านพิบูลวัฒนา อันนั้นสะพาน ข้ามสะพานไปกับแม่นเซเว่น นี่อีกหม่องหนึ่ง อันนี้ตึกใหญ่ ถ่ายบรรยากาศไม่เบิ่งเอาตอนนี้กันเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคน อยู่ดีสำบายความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี โอ้ยขึ้นสะพานลอยทำไง อันนี้กับบันไดสะพานลอยอีกไปทางหนึ่ง อันนี้คลองประปาเด้อค่ะเด้อ อันนี้คลอง คลองประปา อันนี้ก็คลองประปา สวัสดีค่ะ